เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำกับข้าวนะครับ วันนี้จะได้เมนูอะไรนะครับ ตอนตอนนี้ก็หุงข้าวก่อนนะครับ ผมก็ซื้อกลับมาแล้วค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันอยู่ข้างล่างนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะหุงข้าวยังไงนะครับ มันจะมีหม้อนะ จะพาดูความเป็นอยู่ของ อ่าโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ นี่ นี่ก็จะมีหม้อนะครับ หม้อยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ก็กับข้าวสวยนะครับ ผมก็จะใส่สามปุงกีนะครับ สามครั้งนะครับ สอง สามนะครับ เอาแถมจังน้อยนะ แถมน้อยหนึ่งนี่ เราจะมาดูความเป็นอยู่ของผมนะครับว่า แต่ละครั้งผมอยู่ยังไงเป็นยังไงนะครับ นี่ ก็รอลงของพรุ่งนี้นะครับ มาถึงตอนเช้าๆแล้วนะครับ นี่ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะเก็บไว้ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาน้ำเออ เอาน้ำใส่นะครับ น้ำเราก็ใส่ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ ประมาณ สองขอครับ ประมาณสองขอ สูงกว่าเขาสองขอ ครับ ได้แล้วเราก็ คนจากน้อยครับ อ่าหุงข้าวอยู่หน้ารถนี่มันจะมีละอองนะครับ เราพยายามเปิดกระจกลงด้วยนะครับ เปิดกระจกลงเยอะได้ยิ่งดีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ก็ ไปตลาดมานะครับท่านผู้ชม ไปตลาดตลาดก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ประมาณ สองสาม โลนะครับ สองสาม โลภายในรถก็จะรกๆนิดนึงนะท่านผู้ชม คนโฉดคนโฉดเฮ้ยมอพี่ <laughs> อยู่คนเดียวนะครับ แฟนไม่มาด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่คนเดียว หลังจากที่เอาน้ำใส่เรียบร้อยนะครับ เอาข้าวใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็เสียบ ปลั๊กไฟนะครับ มันจะมีตูดเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปปั๊บ เสียบจนจำนะครับ เข่ามดเหลือแต่ไข่ <laughs> แล้วก็เสียบจุดบุหรี่นะครับ นี่เสียบจุดบุหรี่เลยนะครับ ของข้าว มันก็จะขึ้น อ่า เป็นไฟแดงๆนะครับท่านผู้ชม เป็นไฟแดงๆนะครับ นี่ก็โอเคแล้ว แล้วก็เปิดกระจกลงให้สีเยอะๆหน่อยนะครับ ข้างนู้นจะเปิดเยอะนะครับ ทางนี้เปิดไม่เยอะเพราะว่า ไม่มีมุ้งนะครับไม่มีมุ้งมุ้งนะอันนี้ก็ ใส่ไว้นิดนึง ไม่ไม่ให้คนเห็นนะครับมัน เวลาเราตื่นเช้าๆมันจะสว่างเกินไปนะครับ นี่ก็รอประมาณสามสิบนาทีนะครับ รอประมาณสามสิบนาทีถ้ามัน อ่าสุกนะครับมันก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกับข้าวนะครับผมได้อะไรกินนะครับแล้วก็ปิดไฟด้วยนะครับ ไปดูกันว่าผมจะได้อะไรกินนะครับไปซื้อมาจากตลาดนะครับ มาดูกันนะครับ ก็จะกินกับพี่อำนาจนะครับนี่พี่อำนาจก็นอนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย มืดนะครับ นี่เราก็ได้ ต้มไก่ครับ ต้มไก่ แล้วก็ ยำหอยนางรมนะครับ แล้วก็อาหาร
กำลังกำลังทำกับข้าวอยู่
อีกมากมายนะครับแล้วก็กระติกน้ำแข็งน้ำโค้กนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนข้าวสุกนะครับว่า จะพาท่านผู้ชมมากินด้วยกันนะครับนี่ก็ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับกับพี่อำนาจนะครับขับรถสมบัติเบอร์อะไรครับ
เบอร์เก้าครับ
โอ้เบอร์เก้า <laughs> กินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งครับ อ่านี่ตอนนี้ก็หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นข้าวสวยๆร้อนๆนะครับนี่ ก็ หุงเสร็จนะครับมาดูหน้าตานะครับ นี่อายร้อนๆเลยนะครับ อร่อยครับ อร่อยผมก็จะมีเมนูต้มไก่นะครับต้มไก่บ้านต้มไก่ตลาดครับ แล้วก็อ่าหนึ่งปลาครับนี่
หนึ่งปลานิ่นครับ
หนึ่งปลานิ้นครับซื้อมาแต่ตลาดนะครับ ลวกผักครับ แก้วกะปิ
ยำปีกับปี
แก้วปลาทูแป้งดา
ครับ
นี่กับข้าวสวยครับคนคนนี้ก็เมาแล้วครับ <laughs> ก็ งบได้ งบได้มือนี่ก็อันนี้ก็สามสิบบาทครับ อันนี้จักบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแล้วก็กับ
ตัวนี้ย่างละเก้าบาท
อย่างละเก้าบาทนะครับกับเมนูประหยัดครับอืมมา ใส่ที่เป็นนี่ก็ใส่แบบประหยัดประหยัดนะครับกินฟุ่มเฟือยไปเลยครับ
ต่างถิ่น
เดี๋ยวสิบ่มีเงินกลับบ้านครับส่งทางบ้านครับ นะครับกินก็ กินแบบ บ่ผู้ดีปานใดแล้วนะครับก็พอได้นะครับ ข้าวสวยร้อนๆก็ตักหาดเลยครับ นี่ตักแบบนี้ ชิมน้ำก่อนก่อนอื่น โอ้
การกินกันแบบนี้ละ
ปลาสุดยอดสุดยอด <coughs> โอ้แซ่บขนาดครับ ข้าวร้อนๆกับต้มไก่นะพี่น้อง อันนี้ก็ดีอย่างน้อยครับมีเมนู
ใหญ่มาก
กินข้าวครับ ก็มีมาม่าพร้อมครับมาม่าอยู่ฝั่งคุณครับ
ใหญ่มาต้องหุงข้าวนี่มานี่หุงข้าวหลายนี่
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มกับอะขนมครับ
อ๋อบินเดียวว่าทุกคนเดียว
ครับ
บินเดียวครับ
โอ้หิวของหลายมากันเนาะมาหาเนาะกินก้อนหมูกันนะ
ว่า
ต้มไก่ครับต้มไก่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> ถามมาพอกันหลายๆขั้นก็สิมีหลายๆเมนูเนาะครับเป็นบ่
แม่น
อืม แซ่บๆเลยครับแซ่บ
เจ้าดีตัว
อันนี้ก็รถหลายครับ
ดีกันเนี่ยใส่หงตกลงไปฝนมันมีหัว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้นะครับ ว่าบรรยากาศมื้ออื่นนี่รถสิหลายปานใดนะครับ ผมมาฮอดกะตอนเช้านะครับได้คิวซีพอดีครับ บ่ค่อยลำไรครับ มาฮอดนอนเลยครับ ตอนค่ำๆก็ยัง ไปหาตลาดไปตลาดครับย่างตลาด ซื้อแนวอยากแนวกินครับ ไปจากซาไทยประมาณสามโลเลยบ่ครับ
สามโลนะ
ประมาณสองสามโลประมาณนี้นะครับ นี่ก็ที่เป็นปลานิลนะครับ ถ้าอยู่ผู้เดียวกับผมก็นั่งกินทั้งหน้ารถผู้เดียวนะครับ แต่ละคนหันอยู่ผู้เดียวก็นั่งกินหน้ารถนั่นนะครับ รถนี่ก็จะเป็นทั้งบ้านทั้ง
ออกตัว
ทุกอย่างเลยนะครับเป็นเฮี้ยนได้เลยครับ กินนอนอยู่หันครับ อืม แน่นอน ผักลวกบ้านเฮานี่เนาะ
ครับ
ลวกกินกับแจ่วครับพี่น้อง ตกค้างก็จังทีนะครับ รอลงมื้ออื่นครับ แอมนั่นนี่ก็ใส่แป้งมานำกันเนาะครับ
น้ำกัน
อ๋อถึงมาหอดหอดวางจักโมงครับ
อ๋อ สามโมงเหรอสามโมง
อืม นอนใหญ่ทางมาอยู่บัดนี้
ใหญ่ทางมาก
งานบ่ค่อยปานใดเนาะครับ บ่ค่อยด่วนเนาะครับ
งานบ่ด่วน
ก็เลยบ่ได้ด่วนนำเนาะครับ อืม เขาเหมือนกับมี มีอีกครับ บอกถึงว่าเขาเต็มหม้อนะพี่น้อง หันผู้เดียวนี่กินในสามคาบครับ ผมผู้เดียวเด้กินในสามคาบ เสาเที่ยงแลงหุงเที่ยวเดียวได้ครับ กินของหอนมันแสบดีไหมครับ
เหี่ยวออกเลย
อืมสุดยอดห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆครับพี่น้องนี่ใกล้ๆนี่
เหี่ยวโคตรออกเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนนั้นไม่ได้พี่น้อง กินเขาครับว่าลำไร นี่ก็จอดอยู่ประตูสองนะครับมันจะสำบายก็ประตูอ่าลานจอดสองไหลจังหน่อยไกลห้องน้ำเนาะ
อืม
ผมเหมือนนอนติดๆห้องน้ำเลยครับ
<laughs> แจ้งว่า
ตอนผมเข้ามารถบ่หลายครับ
เอามาโชว์ผมอยู่
เจอกันไหมครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอ กินเขาวก่อนพี่น้อง นี่ชีวิตรถล่องก็ที่ประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวรอเบิ่งตอนผมอยู่ผู้เดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมจะกินจังไหนเนาะครับกินอยู่จังไหนนะครับนอนจังไหนไปจังไหนมาจังไหนนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งชีวิตผมอีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเนี่ยบอกคนนะ
บ๊ายบายครับ
อืมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ยเดี๋ยวบอกอยู่อยู่ข้างอยู่
โอ้ยเนาะ